สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราจะมาทำลาบหม
วันนี้เราจะมาทำลาบหมู
ู
ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปาย
ครับ สวัสดีครับบ้องปาย
เรามาเอสลาบหมูค่ะมื้อนี้กินลาบหมูเนาะ
กินลาบหมู
อะไรกัน
อันอันนี้หมูจากผู้ไทยลวนมาเรียบร้อยค่ะซื้อซื้อกับหนัง
เนอะ
ลวนเรียบร้อย อันนี้ของลูกสาวกับลูกชายค่ะ
มาค่ะ
ปรุงกินเองเลยค่ะพี่น้องเอามาปรุงกันเลยเนาะอ่ะลูกปรุงเลยลูกปรุงเลย
โอเคเราจะใส่อันนี้ค่ะ
อันนี้คือผงซีรสเด้อ อันนี้ผงซีรสแม่เซอร์ผงซีรสน้อยหนึ่งเฮอเฮอ
เดี๋ยวนี้คือพริก อันนี้คือพริก
แล้วก็มิกซ์กัน
อ่าแล้วก็ใส่พริกเนาะเดี๋ยวแม่เอาโบ่งก่อน อ่วนๆเนี่ยจังน้อยค่ะกับข้าว
แล้วก็ใส่
ค่ะ
เอ็ดกับข้าวแรง
พริกให้ผู้ใหญ่
อันนี้คือเฮอผู้ใหญ่ค่ะ
แล้วก็หนูจะใส่อัน
เนี่ย
เซอร์พริก
นี้นิดนึง
ใส่ให้ผู้ใหญ่เอง
อันนี้ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่จ้ะพี่น้อง
เนี่ยใส่เอง
ของผู้ใหญ่
แล้วเราเด็กใส่อันนี้ด้วยนะคะ
เซอร์โคโค่ค่ะ
หนูเสใส่เรียบร้อย
เออ
เออโอเคโอเคสัตว์โอเคโอเค
เอ็ดเองเอ็ดเองเอ็ดเองพอแล้วลูกโค้งเพชรลูก
โอเคครับบาย
เซอร์โคโค่
ของเด็กจะแพ้ ทำไมใส่ข้าวโพดเยอะจัง
เซอร์หรือยัง
ใส่เบิร์ดรถติ
เซอร์โคโค
เด็กทำกิน่เองค่ะเด็กทำกินเองค่ะเด็ก
อืมเอ็ดเองกินเองนักเลงพอจ้ะพี่น้อง
พริกของอะไร
ข้าวข้าว
เดียว
อ้าวเสื้อปลาแดะ
แล้วหนูจะใส่ด้วย
เออเสื้อปลาแดะเด้อ เสื้อปลาแดะอันนี้จักน้อยอ่ะ
จุ๊บ
เสียงข้าวผู้ไทยนะ
พริกนิดเดียว
อ้าว
ให้ผู้ใหญ่
ขล่นนะจองแม่อยุซิเลอร์สับนี่
อา
อ๋อจอ่งนี่ก็ได้ อ่ะขล่นเบิ้งแน่นี่แม่ลูกอ่อนนี่เนี่ยอุ้มลูกนำพร้อมนี่นะเบิ้งดูนี่เอ็ดกับข้าวนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ค่ะหนูคลนแล้วค่ะ
อ้าว ขลนขลน ขรนขรนค่ะขรน
หนูคลน
เสิร์ฟน้ำมะนาวก่อน
น้ำมะนาวนิดนึง
เออเสิร์ฟน้ำมะนาวนิดนึงค่ะส้มๆเอาส้มๆเนาะพี่น้อง อ่าเสิร์ฟน้ำมะนาวนิดนึง ไป แล้วก็บันนี้ก็เสิร์ฟผักแล้วได้พี่น้องเลย
คน เด็กใส่ผักเรียบร้อย
เสิร์ฟผัก อืม เสิร์ฟผักหอม
โอเคเด็กจะมาชิม
นี่ค่ะ เสิร์ฟหอมเสิร์ฟพริกเลยค่ะพี่น้องเสิร์ฟ ผักสะระแหน่เลยเสิร์ฟลงไปเลยค่ะ
แล้วเราจะเด็กจะมาชิมแล้วอ่ะ
แม่โคมือเดียวค่ะพี่น้อง
โอเค ชิมแล้ว
เสิร์ฟผักเลย นี่ใส่แน่ๆลงไปผักหอมใส่มือเด้อมือก็ล้างแล้วล่ะอนุญาต บาดคำ เสิร์ฟลงไปเลยค่ะแซ่บๆโน่ๆเลยค่ะ นี่ กินพอแล้วลูกพอแล้ว
งั้นมาหกใส่จาน
โอเคโอเคพอพอลูกพอพกจานแล้วล่ะหวานปิดปะนะแม่เฮ้ย
แม่หนูชิมไปแล้วของ
อ้าวคนแซ่บบ่
ของของหนูอร่อยมากเลยหนูชิม
เหรอโอ้ยเอ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ยเอ็ดกินเอง
มันหนูจะชิมอีกคำหนึ่ง
เอออันของลูกกระจานนึงของลูกกระจานนึงถ้วยนึงเพิ่นเอ็ดกินกันสองพี่น้อง
รักชิมด้วย
อันนี้ก็ของแม่ค่ะนี่
อร่อยมาก
นี่นี่ของแม่ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมือเดียวพี่น้องเอ้ย เอาอีบอลูก โอ้ย ลูกก็ดิมึงเนี่ยนี่อุ้มอยู่นะ แม่โคมือเดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้โนแม่จะไม่มีมือเดียว
อืมอร่อยไหมลูก กินเลยลูกกินเลยผักหอมกินเลย นี่แหละค่ะ ลาบหมูสาวผู้ไทยเด้อ มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อร่อยมาก โอเค
ลูกสาวลูกสาวว่าอร่อยมากลูกสาวว่าเฮ็ดเองกินเองนักเลงพ่อแมันบ่ลูก
ยำ
The first คือว่าลายเว้าภาษาอังกฤษอังกฤษผัดเมื่อกี้นี่ผัด มีเว้าซ้ำ น่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ลาบหมู กะละมังหนึ่งค่ะพี่น้อง ลาบหมูลาบหมู มาเด้อจ้าพี่น้องปองปายกินข้าวนำกันจ้า เสร็จแล้วค่ะง่ายๆทำเองกินเอง นักเลงพอค่ะ มาเบิ่งของลูกของลูกสาวเบิ่งรูปแบบนี้อันนี้ของของแม่เด้อ ของแม่จ้ะพี่น้อง ผักแก้มเขาก็ไม่ได้เพื่อไรค่ะนี่แค่นี้
ชิมอันนี้
มาเบิ่งของลูกสาวเบิ่งดู โชว์หน่อย โชว์ให้คุณแม่ดู นี่ลูกสาวนี่ก็ การ การเพลือการอนอัว <laughs> การอนอัว นี่แหละค่ะคือครอบครัว อนอัวทำเองกินเองคุณนะมีการป้อนน้องนะมีต่างหากโอเคโอเคแค่นี้ลักษณะคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องปองไปมากินข้าวแรงน้ำกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย บ๊ายบายเลย